วันนี้นะครับมาอยู่ที่ร้านพี่แบงค์ยางซ่านะครับฝาก FC พี่แบงค์ยางซ่าทุกท่านด้วยนะครับว่า
ไอ้ตั๊ดมึงไม่เคยดูเลยเหรอลูกค้ายืนอยู่กับไอ้ตั๊ดนะครับมึงดูนี่รีบด้วยคนตีกันครับ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พบกับอีซูซุก้อยโปรแร
โอ้โห
ง
คนนี้นี่
จ้ะ
ได้ข่าวว่าแรงสมชื่อ
สมชื่อไหม
ดันทุกเคส
ดันรถ
แล้วเหรอ
หรือรันอะไรพี่
เขาบอกว่าดันทุกเคสเลย คนนี้นะครับสมชื่อนะครับก้อยโปรแรงนะครับอีซูซุรจนายุทธยานะครับได้ข่าวว่าขายดิบขายดีจริงๆวันนี้นะครับมาอยู่ที่ร้านพี่แบงค์ยางซ่านะครับฝาก
ค่ะ ค่ะ สุดทาง
FC พี่แบงค์ยางซ่าทุกท่านด้วยนะครับว่าซื้อรถอีซูซุคิดถึงรถให้คิดถึงน้องก้อยโปรแรง
ใช่
รจนาอยุธยานะครับน้องก้อยนี่นะครับเอารถมาปรับแต่งที่พี่แบงค์ทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็นใส่แม็กใส่ยางโหลดเตี้ยย้ายแหนบนี่สูตรเด็ดของพี่แบงค์เลยนะครับฝากน้องก้อยโปรแรงด้วยนะครับหลายคนที่ทำรถอาจจะไม่มั่นใจ
ค่ะ
แต่พี่แบงค์การันตีให้บอกเลยว่า 100% นะครับพี่แบงค์จะมีใบเสร็จมีสติ๊กเกอร์ไปให้น้องก้อยทำมาให้กับลูกค้านะครับ
จ้า
ฝากทุกท่านด้วยนะครับว่าอยากได้รถนะครับอยากผ่านง่ายนะครับต้องติดต่อน้องก้อยโปรแรง
ใช่ เท่านั้น
ใช่ผมแค่ชื่อก็บอกแล้วว่าแรงนะครับเดี๋ยววันนี้น้องก้อยฝากเบอร์หน่อย
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวฝากเบอร์ติดต่อก้อยนะคะใครที่อยากผ่านไฟแนนซ์ง่ายรับรถเร็วแล้วก็ที่สำคัญจัดทรงกับพี่แบงค์ยางซ่าการันตีแล้วนะคะติดต่อก็เลยค่ะที่เบอร์ 0616788899 นะคะอย่าลืมนะคะ
ครับผม ครับผม ได้ครับ ผ่านแน่นอน ครับผม โอ้โห
0616788899 ค่ะ
แรงสมชื่อบอกเลย
ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูรถกันต่อเลยนะคะ
ครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
Get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know.
ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจอยากจะออกรถนะคะสายซิ่งแนะนำคันนี้เลยค่ะ4ประตู 1.9 LDA มาพร้อมล้อแม็ก RE30 จับโปนะคะแต่งโหลดซิ่งแบบนี้เลยเพียง 38,000 บาทเท่านั้นนะคะและสายครอบครัวคันนี้เลยค่ะแม็ก TE37 นะคะออกรถเพียง 54,000 บาทเท่านั้นนะคะอย่าลืมค่ะถ้าคุณอยากผ่านไฟแนนซ์ง่ายๆนะคะรับรถไวๆต้องอีซูซุก้อยโปรแรงเท่านั้นค่ะ
Some of them a Allah, sight them a come from me satellites Allah. Army a man, we protect we border. Tactically place MC on every corner. Ball some a ball while some of them a Allah. Sight them a come from me satellites Allah. Army a man, we protect we border. Tactically place MC.
On every corner. Ball some a ball while some of them a holla. Sight them a come from me satellite holla. Army a man, we protect we border. Tactically place MC on every corner.
These shallow waters never met what I needed.